ครับนิวเคลียร์มาแกะรถนะครับ
วันนี้นิวเคลียร์จะมาแกะรถครับ
นี่ไง
รถใหม่นะครับ
โอ้โห
หลังจากเมื่อวานไปถอนฟันมา อันนี้ดูสิครับ
ได้ของขวัญนะครับ
ของคนไม่โกงครับ
โอ้ดูสิดูสิเดี๋ยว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 
เฮ้ยไหนดูสิมันมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวทำเปิดให้นะครับ โอ้โหว้าว ว้าว อือเย่เย่เย่กัน
เย่เย่เย่
เย่เย่เย่มีรถด้วย
ด้วย
โอ้โห ว้าว ใช่ไหม ใช่ เกียร์จะนั่งตรงไหนครับ
นั่นตัวนี้
นั่งตรงนี้ เดี๋ยวดูดิมันต้องประกอบนะครับ มาเลย มาเลย
นี่ด้วย
มีนี่ด้วย ไหนดูดิมีอะไรบ้างวายมันวิ่งหนีไปไหนแล้ว อืมอันนี้อะไร เอาออกมาแล้วเอาออกมาโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ โหเยอะแยะเลย
นี่
เนี่ย อืม อ่า อันนี้อะไรมันนี่
ตัวตั้ม
อ๋อรถดำรถดำ เอาไหว